สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่คิดถึงนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ความหมายและประโยชน์ของบ้านนะคะ หน่วยบ้านแสนสุขนะคะ จุดประสงค์นะคะก็เพื่อให้เด็กๆบอกความหมายและประโยชน์ของบ้านได้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูตุ๊กตานะคะ เด็กๆฟังเพลงกับคุณครูตุ๊กตาก่อนนะคะ ฟังเพลงนะคะ
บ้านของเรานั้นมีหลายห้อง เด็กๆจะต้องรู้จักรักษา ปัดกวาดเช็ดถูให้ดูงามตา ฝึกไว้เถิดนา บ้านสะอาดเอ่ย
บ้านนะคะ ภาษาอังกฤษบ้าน house แปลว่าบ้านนะคะ ความหมายของบ้านนะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับของพวกเรานะคะ เป็นสถานที่ให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขภายในบ้านนะคะ นี่คือความหมายของบ้าน ส่วนประโยชน์ล่ะคะ ประโยชน์ของบ้านนะคะ บ้านมีไว้สำหรับทำอะไรคะสำหรับนอนนะคะสำหรับพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกันในบ้านใช่ไหมคะ ดูทีวีนะคะ กินข้าวร่วมกัน เล่นร่วมกันภายในบ้าน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขภายในบ้านของเรานะคะ บ้านของเรานะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำโดยการระบายสีบ้านนะคะ ระบายสีให้สวยงามแล้วส่งคุณครูตุ๊กตาทางไลน์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ